ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ในวันนี้ เป็นวันที่ เขตสัมพันธวงศ์ พร้อมด้วย พระสงฆ์นิกรชาวสัมพันธวงศ์ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนห้างร้าน โรงพยาบาล และหน่วยราชการ ทั่วเขตสัมพันธวงศ์ โรงพยาบาลสมิติเวชบ้าง โรงพยาบาลหรือห้างร้านต่างๆบ้าง มาร่วมกัน ทำบุญตักบาตรทำบุญ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติในวันที่ 5 แต่เขตขอจัดวันที่ 4 เพราะว่ามีความพร้อม ดังกล่าวแล้ว เป็นวันที่ตั้งใจ สร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ถวาย พ่อหลวงแห่งชาติ ในวัน พ่อแห่งชาติ เป็นวันพระราชสมภพ วันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช พระบรมนาถบพิตร ซึ่งพระองค์ ถือว่า เป็นผู้ให้หลัก ให้ความชื่นใจ แก่ปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ เป็นพ่อจริงๆ ห่วงใยประชาชนทุกอาณาประชาเขต สถานที่ใดก็ตามแต่ ธุรกันดารลำบาก พระองค์ก็เสด็จไป สิ่งที่พระองค์ให้ก็คือว่า อยากให้สถานที่แห่งนั้น มีฝายน้ำ มีเขื่อนกั้นน้ำ เก็บน้ำไว้กินไว้ใช้ น้ำเป็นเหตุหลัก เป็นหลักของชีวิต เมื่อมีน้ำ ก็มีชีวิต มีน้ำก็มีต้นไม้ มีน้ำก็มีสัตว์ต่างๆได้อาศัย เพราะฉะนั้น โครงการของพระองค์จำนวนมากมาย ทำให้ปวงชนชาวไทย อยู่อย่างผาสุกและแช่มชื่น เมื่อพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จสวรรคต ทำให้ปวงชนชาวไทยตรึกระลึก นึกถึงพระองค์ท่าน ยึดเอาวันที่ 5 ธันวาคม เป็นวันพ่อแห่งชาติ หมายถึงว่าท่านใดก็ตามแต่ ที่มีพ่อ ก็จะมีความรู้สึกว่า ได้มีโอกาสไปไหว้พ่อไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้บุพการี ให้เราระลึกถึงว่าพ่อนั้นให้เลือด ให้เนื้อให้ชีวิตให้จิตวิญญาณ เช่นเดียวกัน กับคนไทยทั้งประเทศเขตสัมพันธวงศ์ โดยการนำของ ท่านธนาเดชจันเชื้อ ได้จัดให้มีการ ทำบุญ ด้วยการเจริญพุทธมนต์ ด้วยการตักบาตรจำนวนพระสงฆ์ 89 รูป เท่า พระชนพรรษาของพระองค์ นอกจากนี้แล้ว จัดให้มีการ ทำคุณประโยชน์ ให้กับวัดวาอารามต่างๆทั่วเขตสัมพันธวงศ์ ไม่ว่าจะเป็นการล้างวัดบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดบ้าง ทั่วไปทั้งเขตดังกล่าว จึงขออนุโมทนา ท่าน หัวหน้าเขตผู้อำนวยการเขตดังกล่าวที่มีความตั้งใจจริง ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการยังประชาชน อยู่ที่ไหน ก็ให้ประชาชนนั้นมีความสุข มีความสบายใจเนื่องในวันพ่อแห่งชาติให้ตรึกระลึกถึงความดีของพ่อ นึกถึง หยาดเหงื่อแรงงานของพ่อ พระคุณพ่อ เลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณพ่อสูงสุดมหาศาล พระคุณพ่อเลิศล่าสุธาทานใครจะผ่านพ่อฉันนั้นไม่มีต้องขออนุโมทนาสาธุ